กี้นี้เราเห็นอะไรใช่ไหมฮะ
ครับผม
เราเห็นเราเห็นอะไรกัน
เห็นอะไรฮะ
เราเห็นเราเห็นอ่า
เดี๋ยวเราจะมากองกองกันทำไมเนี่ย
เอา ไปไม่ถูกเลยไม่รู้จะยืนไหนเลยทีเนี้ย ฮะ
ก็หมุนนะ
ลิดลิดลิดพี่ว่าลงไปตรงนั้นก็ได้นะตรงนั้นก็ได้ จะได้
พี่
ครับ
พี่ถึงแม้ว่าตำแหน่งลิศจะอยู่ตรงนี้ในการยืน
อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าตำแหน่งในใจของเขาลิศก็ยืนอยู่อยู่แล้วพี่ พูดเลย
เอาล่ะ ไปอยู่ตรงกลางได้เลยนะ
พี่รุจครับ
ครับผม
อย่าอย่าให้พี่รุจไปอย่าให้พี่รุจไปยืนตรงนั้นเลยครับ
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะมองไม่เห็นเอา
ถูกต้อง
พอพอสูงชะลูด พอกล้ามใหญ่ โอ้โห
เฮ้ยก็คนเขามีเขาก็พูดได้สิครับ
พี่
ครับ
ที่ลิ้นไม่ถอดเนี่ย
เพราะ
ไม่ใช่ว่าลิ้นไม่มี
อ่าแล้วเป็นยังไง
แต่
คิดไม่ออก
ไม่ ไม่ถอดดีแล้วอย่าเห็นดีแล้วนะครับอ้าวแป๊กด้วย
ได้ นั่นไงล่ะ
เอาละครับขอเสียงกรี๊ดให้กับนิดหน่อยครับเร็ว
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้สุดยอด
พี่เสียใจมากกับประโยคเมื่อกี้นะฮะ
ต้อง ถูกต้องครับตะกี้นี้พี่พี่นั่งรอกับตูมตามอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
แม่
ไม่รู้คุยอะไรกันนะครับตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะเราจับเวลาด้วยนะ
เอ้า
ไอพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์ครับคือที่เรียนหมอมาเนี่ยผมถามอะไรนิดนึงได้ไหมฮะ
จะเป็นครับ ได้ครับ
คือว่า
ครับ
อะไรฮะ
คนที่ อายุสูงวัยมากขึ้นเนี่ย ความอดทนมันจะน้อยลงไหมครับพี่
ความอดทนมันน้อยลงใช่
ถูกต้อง
นะครับเพราะว่ายิ่งเราแก่เนี่ยนะครับ
ครับ เดี๋ยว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 
ครับ
ฮะ
หันมาทำไมทางนี้
พูดให้ฝั่งด้านนี้ฟังนะฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแก้มไปทำไมแก้มมาแก้ม
อ่ะนะฮะ
อ๋อ แก้มรุ่นไล่ๆกับฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
แก้มลองเช็คอายุดูแล้ว
คือคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมครับ
ครับครับ
เป็นจริงๆเพราะยิ่งเราแก่ขึ้นนะพี่
ครับแก่ครับ
คืออารมณ์เราจะยิ่งแปรปรวนนะครับ
ต้องแปรปรวนครับ
ยิ่งแบบ
ครับผม
ยิ่งยิ่งแบบแบบยิ่งฉุนเฉียวง่ายนะครับ
จริงเหรอฮะ
ครับ
ใช่ครับอย่างพี่พี่พี่อาจจะยังไม่เป็นเพราะพี่
ครับ อ่า
อ่า
ไม่แก่นี่ไม่ได้ว่าพี่เลยใช่
พูดดีพูดดีแล้วไงต่อ
โอ้แต่พี่ยิ้มปุ๊บตีนกาพี่มาเลยครับ
นี่
เลด
อย่าพูดอย่าพูดคำว่าแก่เยอะ
ฮะ ทำไมฮะ
แฟนคลับที่อยู่ที่นี่เยอะนะ รู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นการมาเชียร์เราที่ง่ายมาก
ทำไมฮะ
บ้านเขาอยู่แถวนี้
พี่ว่าแฟนคลับพี่อยู่บ้านบางแค
ผมไม่ได้พูด
บ้านบางแค
ฮะ
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
อ๋อมีมีบ้านที่บางแค
นี่เป็นคนพูด ถูกต้อง
กับบ้านบางแคคนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
นะครับ
อ๋อ
พี่พี่อย่าว่าแต่แฟนคลับพี่เลย
ครับ ครับผม
เดี๋ยววันหนึ่งพี่ก็ไป
โอ้ โอ้ อ่าไม่เป็นไรนะครับเราเรายอมให้เขาแล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยแฟนคลับเขามาเยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเอ่อเราก็เกรงใจเขาเพราะว่า
ทำไมฮะ
อีกคนหนึ่งไม่มา
ครับ ครับผม
นะเราก็เลยแบบเกรงใจนะครับ เดี๋ยวไม่มีคนช่วยไง
ใครเหรอครับ
คนไหน
ใครนะ
อยู่ครับแหละ
เอ้า ไม่ได้พูดถึงแกงส้มเหรอครับ ตูม
ครับผมพี่ยืนเงียบๆนะ
พี่ฮั่นพี่ฮั่นเราเราไปอยู่ของเราเถอะ
ครับเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 พี่
อะไร
พี่พี่มีไอเดียให้นำเสนอ
ว่า
นำเสนอว่าในเมื่อสองคนนั้นไม่มา
ครับ
ก็เปลี่ยนคู่มันเลยแล้วกัน
ยังไงล่ะ
ก็ตูมมาทางนี้ ก็ให้เขาไปไปที่ที่เขาอยากไปอ่ะไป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 
อ๋อแดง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 นี่ไปอยู่ด้วยกัน
ใส่เสื้อมาด้วยกันอย่างนี้นะฮะเตรียมตัวมาหรือเปล่า
อ๋อ แล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแกงโน่เขาจะคุยกันยังไงอ่ะ
ครับ แกงโน่ เออไม่ดูสิ เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย ผมว่าจับแยกห่างๆดีกว่า
เออเอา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 มาเอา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 มา
เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด
เอามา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  เอามาอยู่กับพี่ดีกว่าครับ
เอานะพี่
พี่
ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแก้ม
ร้องเพลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันห้าโมงครึ่งเลยนะนี่มันห้าโมงครึ่งเลยนะ
อ่ะ คืออย่างที่บอกไงว่าเมื่อคนอายุมากขึ้นเนี่ยความอดทนมันก็ต่ำลง
อ่ะจ้ะจ้ะ
เขาเด็ก พี่
ครับ
เขาเด็ก
รู้
เขายี่สิบสาม
แต่เขาปีสี่นะ
พี่สามสิบสอง
เขาเรียนจบ
โอ้โหทุย ไม่สองอะไรล่ะยังไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง พี่รุธเพิ่งยี่ห้า
ยังไม่ใช่ใช่ยี่ห้า
ไม่ไม่ไม่ใช่เหรอ
อย่าไปพูดถึงเรื่องอายุ
เออ
พี่
ครับ
ปล่อยไปครับ
ฤทธิ์ครับแล้ว กระดูกล่ะครับเรื่องของกระดูกนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห
ทำทำไมฮะ
คนที่อายุมากแล้วกระดูกจะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ครับใช่
ใช่ครับ
ผมว่าแล้วพี่รุธเมื่อวานนี้ซ้อมเพลงนั่งตลอดเลย
คน
ทำไมพี่ไม่ยืนบ้างอะพี่ ยืนยันกับเขาดู
ว่าใครหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
พี่ดาวตีเขาก็นั่งเหมือนกัน
นี่นี่นี่ยิ่งมีอายุมากยิ่งประสบการณ์เยอะขึ้นอย่า
ครับ เหรอเหรอ ถูกต้องถูกต้อง
อย่าไปว่าคนอายุมากนะคะเพราะว่าเขาสามารถทำให้ตัวเองดูเด็กได้อย่าไม่ดีจริงๆที่นั่งนั่งกันอยู่นี่วัยรุ่นทั้งนั้นค่ะ
จริงจริง เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เขาพร้อมที่จะสนุกกับเรานานมากแล้วจริงๆก็ควรค่ะ
งั้นเราร้องเพลงไหม
ก็แสดงว่าลุกได้ใช่ไหมครับ
ควร ใช่
ลุกได้ลุก
ควรตั้งนานแล้วนะฮะ
ลุกได้เหรอครับ
ได้ลุกได้ลุกได้
คือ เอางี้ดีกว่าใครคิดว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นขอให้ลุกขึ้นครับ
ฮะ นั่นไง
โอ้แฟนคลับ
ลุกขึ้นมาเลย
แฟนคลับพี่ยืนคนแรกเลย
ไม่
นะ
ไม่ใช่
ใครลุกขอให้ร่ำให้รวย
ลุกมาคนเดียวที่เหลือนั่งหมดเลย
ใครไม่ลุกขอให้
สวยเหมือนเดิมสวยหล่อ
เอาถูกต้อง
เอางี้ดีกว่านะครับ
มาครับ
ตอนนี้จะมาถึงเพลงสุดท้ายพวกเราแล้วอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันใครลุกขอให้หน้าตาดีใครลุกขอให้สวยมีแฟนหล่อขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใครไม่ลุก
ใครลุกขอให้รวยขอให้รวย
ขอขอให้ได้แฟนเหมือนศิลปินที่ตัวเองชอบด้วยอ่ะ
อ่า นะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว
ครับ
เราไปสนุกกันกับเพลงนี้กันจ้า